ฮัลโหล วันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam Together อีกแล้วนะคะ และแล้วก็มีคลิปนี้นะคะ นี่ก็คือเราจะพาไปกินของอร่อยแบบทิปๆที่เซี่ยงไฮ้กันอีกแล้ว คลิปที่แล้วนะคะปิงพาไปเที่ยวทิปทิปกันแล้ว ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แบบทิปทิปกันแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาไปกินแบบทิปทิปกันบ้าง อร่อยแต่ไม่อ้วน เพราะว่าเรากินทิปนั่นเองนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปตระเวนกินนะคะ ของอร่อยที่เซี่ยงไฮ้ จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนก่อนหน้านี้นะคะปิงก็ได้รีวิวมาประมาณนี้ ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนนะคะ เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ตระเวนกินกันอีกรอบนึง เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ปิงอยู่เรียนอยู่ที่เมืองจีนนะคะ ตอนที่อยู่เซี่ยงไฮ้ก็คิดว่าจะทำ YouTube นานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำสักที ถ้าตอนนั้นปิงเริ่มทำเนี่ยทุกคนน่าจะได้ดูคลิปเกี่ยวกับเซี่ยงไฮ้เกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยมากกว่านี้เยอะเลยนะคะ ตอนที่ปิงเรียนอยู่ที่นู่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ เราได้เจอกันก็ดีกว่าเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ก็สุดท้ายก็ได้ทำ YouTube ถึงแม้จะทำช้าไปนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ก็วันนี้จะพาไปกินนะคะ มีหลายอย่างมากมายที่แบบดังที่น่าแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีรีวิวชาไข่มุกดังๆที่นู่นให้ด้วยนะคะ ก็ได้ลิ้มรสกินเสี่ยวหลงเปาอะไรต่างๆ ที่ใครที่ไปเซี่ยงไฮ้แล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องไปลองทาน ต้องไปลองทานให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นร้านอร่อย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง Roam Together ของปิงนะคะ เพื่อคลิปใหม่ๆก่อนใคร ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะมีร้านเสี่ยวหลงเปาที่ใครไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วต้องไปกิน ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องไปลองทานที่นี่นะคะ มันเป็นเสี่ยวหลงเปาที่อยู่ในยู่หยวน เป็นร้านเสี่ยวหลงเปาที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ปิงเคยไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ต้องไปทานร้านนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการไปประเทศจีนเนี่ยก็จะได้กินไหตีเลาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ตอนนี้ไหตีเลามีเปิดที่ไทยแล้ว คือไม่ต้องไปแล้วนะคะ ไปจีนก็คือไม่ต้องกินแล้ว เพราะว่าไหตีเลาเปิดที่ไทยหลายสาขามาก ก็อร่อยเหมือนกัน เปิดที่ไทยอร่อยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ บริการก็ดีเหมือนกันด้วย อ่าต่อไป ก็จะมีชาบูร้านอื่นๆ อาหารต่างๆนะคะ ก็ไปดูกันดีกว่า มีทั้งอาหารเช้าของคนจีนที่ปิงเคยพาทุกคนไปกิน เกี๊ยวนึ่งบะหมี่ต่างๆนะคะ อร่อย พูดแล้วก็แบบอร่อยทิพย์ ปะเราไปกินของอร่อยที่เซี่ยงไฮ้แบบทิปๆกันค่ะ บริการดีมาก สมญานามของเขาจริงๆว่าเขาเป็นที่หนึ่งในเมืองจีนนะคะ คือมันแบบดีมาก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  ชื่อชาบูนี้เป็นไหตีเลานะคะ ก็คือเป็นชื่อไหตีเลาหัวกัว เดี๋ยวจะเขียนภาษาจีนไว้ข้างล่าง ซึ่งมีสาขาทั่วประเทศเมืองจีน ทั่วเมืองจีนหาดูนะคะว่าใกล้ที่ไหนก็ลองไปทานที่นั่นนะคะ กินเสร็จแล้วเราขออันนี้ตามกินตามท้ายได้นะคะ เป็นของกินเล่น ล้างปาก อันนี้เป็นข้าวโพด อันนี้เป็นเหมือนแบบคอนเน่แต่ว่าอันเล็กๆ ขอกลับบ้านได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขอกลับบ้าน อร่อยมากเลยอ่ะ หมดเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรเลย นี่นะคะเราก็มาถึงแล้ว Starbucks Reserve Roastery นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ถึงหน้าร้านแล้วนะคะเสี่ยวหลงเปาทางเปาที่ดังที่สุดใน shanghai คือถ้ามาก็ต้องมากินที่ร้านนี้นะคะไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่มีคือที่อื่นมีเยอะมากแต่ต้องมาชิมร้านนี้ใครมา shanghai ก็ต้องกินนะคะใครกินแล้วต้องรักแน่นอนก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะอยู่ข้างหลังนี้เอง นี่ชื่อร้านหนานเสียงนะคะก็อยู่ตรงฮาเกนดาสใครมาหาไม่เจอนะคะก็ให้สังเกตที่ฮาเกนดาสพอเจอฮาเกนดาสพอมาตรงกลางมันจะเป็นร้านกว้างๆนะคะให้มองมามันจะมีเขียนว่าหนานเสียงเป็นร้านทองทองใครอ่านจีนไม่ออกนะคะให้สังเกตร้านทองทองแล้วก็ที่มีคนต่อแถวอ่ะนั่นแหละร้านนั้นใช่เลยหนานเสียงเสี่ยวหลงเปานะคะเรามาซื้อกันดีกว่าคือร้านนี้นะคะหนานเสียงเป็นสีทองทองเขามีสองแบบแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นเสี่ยวหลงเปาเป็นเข่งเข่งละยี่สิบห้าหยวนมีสิบสองอันแบบนี้ลูกหนึ่งสามสิบหยวนนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่างกันห้าหยวนแบบนี้จะมีลูกเดียวแต่ว่าข้างในจะเป็นมีน้ำซุปนะคะแล้วต้องใช้หลอดดูดอันนี้คือต้องใช้หลอดดูดอันนี้คือไม่ต้องดูดก็ได้นะคะแต่ก็มีน้ำเหมือนกันอันนี้ลูกเล็กอันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ไส้จะน้อยหน่อยแป้งจะเยอะนะคะอันนี้จะเหมือนเสี่ยวหลงเปาแหละ อร่อยมากมาอันนี้คือเสี่ยวหลงเปานะคะแบบเล็ก เขาจะใส่เป็นถ้วยให้เรา ได้มาแล้ว อันนี้คือทางเปานะคะ ทางเปา อันนี้คือเสี่ยวหลงเปาแบบเป็นลูกๆ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเขียนว่าปั้นหุ่นต้น ปั้นหุ่นต้นคือเป็นเกี๊ยวแล้วก็เป็นแห้งนะคะ เขาจะใส่ซอสแบบเป็นซอสถั่วหรือซอสงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ถ้าใครอยากกินเป็นน้ำตอนเช้าๆอยากซดน้ำนะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำ แล้วก็เขาก็มีเป็นเสี่ยวหลงเปาก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่าเซี่ยขวางทางเปาคือเป็นปู อันนี้เป็นบะหมี่นะคะ เป็นบะหมี่แห้ง เขามีบะหมี่น้ำด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูการไปสั่งกินกันดีกว่า ไส้มันอะ อืม อร่อย ข้างนอกมันหวานหวานอ่ะ ขอฉีกนะอยากกินไส้มันอ่ะ ไส้มันอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงไส้มัน นี่จ้า ได้มาแล้ว คือก่อนเราจะเจาะนะคะ จะให้ดูคือไข่มุกเขาแบบเม็ดใหญ่มาก ดูตรงนี้ดิ คือดูไข่มุกก็รู้แล้วว่ามันนุ่มอ่ะ เห็นปะ ไข่มุกคือนุ่มมากอะคือไข่มุกร้านเนี้ยนุ่มมาก นุ่มแบบเขาต้มสุกกำลังดีเลย แล้วก็เคี้ยวไปมันก็นุ่มๆหอมๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก ไปลองร้านต่อไปกัน คือข้างในเขามีเนื้อโอริโอให้แบบเคี้ยวนิดๆนิดๆด้วยนะคะ แล้วก็ชาของร้านเนี้ยปิงรู้สึกว่ามันไม่ได้เน้นนม คือแบบชามันจะเบาอ่ะ เออ มันจะเบากว่าร้านอื่นนะคะ รู้สึกว่ามันจะแบบชาบางๆนิดนึง แล้วก็ไม่ได้นมมาเยอะแยะ แต่ว่ามันก็จะหอมโอริโอ จุดเด่นของร้านนี้นะคะ ก็คือมันมีโอริโออยู่ข้างในด้วย ร้านที่สี่คือร้านเบอร์หนึ่งในตำนานของเรานะคะ ชื่ออี้เตียนเตียน ร้านในตำนานของเรา ร้านนี้เป็นชานมที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ ร้านนี้จะหอมชาที่สุดนะคะ เห็นข้างบนเขาโรยแบบเหมือนเป็นมอลต์มาด้วยอ่ะ เห็นปะมีครีมด้วย แล้วก็มีไข่มุกฟรีนะคะ คือได้ทั้งหมดนี้ในราคา สิบเก้าหยวนเท่านั้น อือหือ ก็อร่อย แต่ชามันค่อนข้างขมนิดนึงอ่ะ คือไม่รู้มีกลิ่นอะไรไม่รู้แปลกๆอ่ะ แต่ตรงครีมคือนุ่มมาก อันนี้เป็นที่หมุนวงล้อนะคะ แบบว่าถ้าเรารอนานเขาจะให้หมุนวงล้อ เพื่อแบบเราจะได้อาหารฟรี หมูกระทะเกาหลีแบบเหมือนเกาหลีจริงๆจ้ะแม่ หมูกระทะเกาหลีที่เรารอคอยมาแล้วค่ะ นี่คือขนมที่ในซีรีส์เกาหลีเขากินกันนะคะ ซีรีส์เกาหลีคือกินอันนี้ จะเดินไปหาชาวเขากินกัน ที่เป็นไม้ไม้ปิ้งๆนะคะ ตอนนี้คือมืดมากแล้วก็ดูตามแผนที่ไปนะคะ มีร้านที่ยังเปิดอยู่ ก็เลยเดินตามหากันไป ไปหาด้วยกันเราจะเจอไหม เจอแล้วเราเจอร้านนี้แล้วนะคะ ก็คือร้านที่เราตามหา นี่มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นหอย อันนั้นก็เป็นหอยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่มามีเต้าหู้กับหมูสามชั้น เห็นป้าเตาเขามันจะมีความแบบเขาย่างๆอ่ะ ดูแบบน่ากินมากเวอร์ นี่นะคะ ที่เราสั่งทั้งหมดมีไส้กรอกเห็ดเข็มทองเนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็มีหอยต่างๆนะคะ ก็แล้วก็มีเต้าหู้ อร่อย ปิงก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้นะคะ หลังจากหมดโควิด แต่อย่างที่บอกไปว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยจะได้ไปกันเมื่อไหร่ แต่เราก็ตั้งตารอคอยกันนะคะ เหมือนเดิมเราจะมาขอเสียงคนที่กำลังจะไปเมืองจีนไม่ว่าจะเหตุผลอะไรกันค่ะ ใครไปเที่ยวใครไปเรียนขอเสียงหน่อยคอมเมนต์มาขอเสียงนะคะว่ามีประชากรปริมาณแค่ไหนที่กำลังจะรอตั้งตารอจองตั๋วไปเมืองจีนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปิงได้ feedback มาเยอะมากกับเพื่อนๆที่กำลังจะอยากขอทุนไปเรียนจีน หรือว่ากำลังเรียนอยู่ที่จีนแล้วแบบต้องโดนกลับมาเรียนออนไลน์ที่ไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้าใจเลยว่าการที่ไม่ได้อยู่จีนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ปิงก็คิดถึงจีนมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่ารีวิวปักกิ่งจะต้องมาแน่นอนในอนาคตนะคะ ยังไงก็ติดตามช่อง Roam Together เอาไว้นะคะ เราจะไปเมืองจีนไปตระเวนเมืองจีนหลังจากโควิดกัน